ท่ามกลางเมืองหลวงที่แสนจะวุ่นวาย มีตึกรามบ้านช่องน้อยใหญ่ มีถนนหนทางที่เต็มไปด้วยรถยนต์ที่สร้างมลพิษให้กับชั้นบรรยากาศ มีครอบครัวเล็กๆอยู่ครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังเบ้อเร่อ โดยมีลุงแหนมเป็นผัวป้าศรี ป้าศรีเป็นเมียลุงแหนม ป้าศรีมีลูกสองคน ลูกสองคนเป็นลูกลุงแหนม ลูกลุงแหนมนั้นมีชื่อว่า มิลานและเชอแตม ท้าวความไปตอนสมัยหนุ่มๆ ลุงแหนมเป็นคนชอบสังสรรค์กับเพื่อนฝูง และชอบสูบบุหรี่อย่างหนัก จนตอนนี้ก็ยังชอบสูบบุหรี่อยู่ ลุงแหนมมักชอบมีอาการไอ และอาการไอก็เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เช้าวันหนึ่ง เมื่อลุงแหนมเดินออกมาจะหาป้าศรี ลุงแหนมมีอาการคันคออย่างหนัก จึงไอใส่หน้าป้าศรี ป้าศรีโมโหมากจึงตอบว่า
โอ๊ยไออย่างนี้ไม่อ้วกใส่หน้าฉันเลยล่ะพ่อ ไปไปไปหาหมอได้แล้ว
ลุงแหนมจึงตัดสินใจไปซื้อยามากิน โดยตัวเองนั้นเดินไปก็ไอไปไม่รู้จะทำยังไง ไอมันตลอดทางจนถึงหน้าเซเว่น ลุงแหนมจึงตัดสินใจ เข้าไปในร้านเซเว่นไปซื้อยาอมโบตันยาสีฟันคอเกตสบู่วิเศษวิเศษมากิน
เออ ไอ้แกไปไหนมา
อะไรจะแม่สี ฉันก็ไปหาซื้อยาตามที่แม่สีบอกไง
อืม ก็ดีแล้วแหละ แต่ฉันว่าไอขนาดเนี้ยไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมคะพ่อ
จ้ะ แม่สีว่ายังไงพ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลุงแหนมจึงตัดสินใจไปโรงพยาบาลตามคำสั่งของแม่สี
สวัสดีค่ะคุณลุง เป็นอะไรมาคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ช่วงนี้ไอบ่อยๆ แถมเหนื่อยหอบง่ายด้วย ทำนิดทำหน่อยก็เหนื่อยแล้ว
ทำอะไรถึงเหนื่อยล่ะคะ
แล้วหนูคิดว่าอะไรล่ะ
เอ่อ งั้นคุณลุงนั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ
เมื่อพยาบาลได้คุยกับลุงสักพัก ลุงก็เกิดอาการไออย่างหนัก พยาบาลมองหน้าลุงแหนมแล้วคิดในใจว่า
นี่น้ำลายหรือฝักบัวเนี่ย
ลุงแหนม เชิญเข้าห้องตรวจค่ะ
พยาบาลจึงพาลุงแหนมไปที่ห้องตรวจ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นอะไรมาครับเนี่ย
ไออะหมอเหนื่อยง่าย หายใจไม่ค่อยออก เวลาไอมีเสมหะออกมาด้วย
อ๋อ โอเค โอเค งั้นเช็คปอดก่อนนะครับ จากการวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับ บวกกับแฟ้มประวัติเนี่ย ลุงมีการสูบบุหรี่อย่างหนัก เพราะฉะนั้นลุงเป็นโรค โรค โรค Pulmonary Emphysema
ฮะ อะไรอะไรมาม่ามาม่าวะ ไม่กินไม่กิน ลุงกินแต่สปาเกตตี้
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับ Pulmonary Emphysema เนี่ย ก็คือโรคถุงลมโป่งพองเองครับลุง
อ๋ออ๋อ แล้วมันเป็นไงอะหมอ
โรคถุงลมโป่งพอง คือโรคเรื้อรัง ซึ่งเกิดจากเนื้อเยื่อปอดส่วนหลอดลมฝอย ที่ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนในอากาศกับคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดถูกทำลาย สูญเสียความยืดหยุ่นและอาจมีถุงลมถูกทำลายเสียหาย จึงเป็นสาเหตุให้หลอดลมฝอยและถุงลมเกิดอาการโป่งพอง จนกลายเป็นถุงอากาศขนาดใหญ่ ดังนั้นปอดหรือร่างกายจึงไม่สามารถหายใจเอาอากาศออกไปได้ ส่งผลต่อการหายใจและการแลกเปลี่ยนอากาศ เป็นสาเหตุให้ร่างกายขาดออกซิเจน เนื้อเยื่อปอดเหล่านี้จะถูกทำลายไปเรื่อยๆ และมักพบในคนที่สูบบุหรี่ สาเหตุและปัจจัยเสี่ยง เกิดจากการสูบบุหรี่ การหายใจเอาฝุ่นละอองหรือควันพิษติดต่อกันเป็นเวลานาน เนื้อเยื่อปอดบางชนิด เช่น ภูมิแพ้ และความผิดปกติทางพันธุกรรม อาการที่พบ คือ คนไข้มักเหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร หอบ หายใจลำบาก ไอเรื้อรัง ทั้งมีเสมหะและไม่มีเสมหะ
ลุงแหนมจึงนึกถึงป้าศรีที่ไล่ให้มาหาหมอ ถ้าป้าศรีไม่ไล่ให้มาหาหมอคงจะต้องเป็นหนักกว่านี้แน่ๆ
วิธีดูแลตัวเองนะคะ ข้อที่หนึ่ง ไม่สูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่และควันต่างๆ ข้อที่สอง รักษาสุขอนามัยพื้นฐานเพื่อลดโอกาสติดเชื้อ ข้อที่สาม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ข้อที่สี่ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสม
หนึ่งปีผ่านไป ลุงแหนมทำตัวดีขึ้น ทำตามที่หมอบอกทุกอย่าง วันหนึ่งลุงแหนมก็ไปพบเพื่อนเก่า เฮ้ยไอ้แหนม สักตัวป่าว ลุงแหนมจึงตอบกลับไปว่า
Oh no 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 อย่างนี้ไม่ดี Oh no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดี Oh no no
และเพื่อนลุงแหนมก็สวนกลับมาว่า
สี่แม่ เสียดายจัง เฮ้ย เสียดายจัง
และลุงแหนมก็ได้ออกกำลังกายตามที่หมอสั่ง ทำให้
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด อุ๊ยน่าจะกัดแค่เล่นเบาเบา
และเหตุการณ์ของเรื่องนี้ก็ได้จบลง